กรรมคือการกระทําไม่ว่าจะเป็นความดีความชั่วตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเมื่อกระทําลงไปแล้วย่อมจะต้องมีผลติดตามมาเหตุและผลย่อมตรงกันเสมอกรรมบางอย่างให้ผลทันตากรรมบางอย่างต้องรอเวลาผลจึงจะปรากฏกรรมบางอย่างให้ผลสืบต่อข้ามภพข้ามชาติในโลกนี้ใครจะได้อะไรเสียอะไรใครจะมีหรือใครจะหมด ใครจะสมปรารถนาหรือว่าสูญเสียทั้งหมดย่อมต้องอาศัยเหตุและผลเป็นปัจจัยกำหนดดังคำกล่าวที่ว่าเมื่อวานนี้เป็นเหตุวันนี้จึงเป็นผลวันนี้เป็นเหตุพรุ่งนี้จึงเป็นผลกรรมทั้งหลายไม่มีวนันสูญหายไม่ช้าก็เร็วต้องปรากฏผลบุคคลใดก่อกรรมเช่นไรไว้บุคคลผู้นั้นย่อมต้องเป็นผู้รับผลกรรมนั้นเอง นัตถิกำมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีครับ